ผีกะแฝงร่าง เรื่องเล่าเขย่าวขวัญ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ประสบด้วยตัวเอง เป็นเรื่องที่มาจากการเล่าสู่กันฟังของญาติผู้ใหญ่ที่ท่านเจอมาด้วยตัวท่านเอง ด้วยความที่อยู่บ้านนอกในยุคก่อนๆ ป่าจะค่อนข้างเยอะ พื้นที่ในการปลูกบ้านสมัยก่อนต้องอาศัยการจับจองและแผ้วถางเอง ดังนั้นบริเวณของบ้านเราเลยเป็นทุ่งนาที่ติดกับภูเขา และในบริเวณนั้นอยู่กันแค่เครือญาติเพียวๆ ไม่มีคนนอกสายเลือดเลย และภาคเหนือจะมีเรื่องเล่าผีสางค่อนข้างเยอะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ ผีกะ ผีกะของภาคเหนือจะอารมณ์คล้ายๆกับผีปอบทางภาคอีสาน แต่อันนี้น่าจะมีที่มาจากผีบรรพบุรุษที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ เลี้ยงไม่ดีเลยหันมากินเครื่องในลูกหลานแทน ทั้งนี้ผีกะยังสามารถจำแลงเป็นสัตว์ต่างๆ ได้มากมายอีกด้วย คนที่เลี้ยงผีกะจะมีสิ่งให้จับสังเกตคือ กลางวันจะหน้าตาธรรมดาค่อนไปทางแย่ แต่พอตกดึกเท่านั้นแหละ จะหน้าตาหล่อสวยกันขึ้นมาทันที และอีกสิ่งหนึ่งตามที่ได้ยินเขาเล่าเล่าสืบกันมาคือ คนที่เลี้ยงผีกะจะมีวอก ลิงขนาดเล็ก นั่งอยู่บนบ่าคอยเลียหน้าตาเจ้าของ แล้วเวลาไปไหนมักจะมีนกแสกบินนำเสมอ เรื่องที่จะเล่านี้มีอยู่ว่า บ้านใกล้เรือนเคียงที่เป็นเครือญาติ มีป้าสะใภ้คนหนึ่ง แต่งงานเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ สมัยนั้นเรายังไม่เกิดเลยค่ะ เป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดาบ้านๆตัวเล็กๆ ผิวสองสี ขอแทนแก่ว่าป้าท้อนะคะ ป้าท้อเป็นคนที่ขวัญอ่อนและปากไว ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ว่าแกไปทำอะไร อีท่าไหน ถึงได้ไปถูกตาต้องใจผีกะตัวหนึ่งเข้า ด้วยความที่พื้นที่แถวบ้านป่าค่อนข้างเยอะ บวกกับสมัยนั้นเป็นพื้นที่จังหวัดที่เปิดทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอย่างถูกกฎหมาย ป่าสักจึงมีจำนวนมากเต็มไปทั่วบริเวณ หลังจากออกไปข้างนอกกลับมาป้าถอมีอาการแปลกๆ ดูลุกลี้ลุกลน ปากก็พร่ำบอกแต่ว่ามีคนตามมาไม่หยุดปาก ผัวแกหรือก็คือลุงรามนามสมมุติ ก็วิตกว่าเมียเป็นอะไรทำไมพูดจาประหลาดปลาดด้วยความไม่เชื่อเลยนิ่งเฉย ปล่อยให้ป้าท้อแกเพ้ออยู่อย่างนั้น จนฟ้าเริ่มมืดแล้วเข้านอน คืนนั้นป้าท้อไม่สงบเลย นอนไม่ได้ หวาดกลัวทุกสิ่ง จนกระทั่งเช้าแล้ว ลุงรามเลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาแม่ของแก คือยายสา ตัวของยายสานั้นนับถือศาสนาคริสต์และเป็นเพียงคนเดียวในบ้านตอนนั้นที่ไม่นับถือศาสนาพุทธตามลูกผัว เพราะตระกูลของแกนับถือศาสนาคริสต์กันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว แกจึงบอกให้พิสูจน์เสียด้วยการนำแป้งฝุ่นไปโรยไม่ตรงขั้นบันไดบ้าน ซึ่งบ้านของลุงรามและป้าท้อเป็นบ้านไม้ บันไดซึ่งเป็นซี่ๆโปร่งๆแบบบ้านตามชนบทสมัยก่อน หลังจากโรยแป้งเสร็จก็ให้ป้าท้อเดินขึ้นไปบนบ้านชั้นสองเพียงคนเดียว แล้วก็เกิดสิ่งประหลาดที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ มันปรากฏเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ตามหลังป้าท้อไปติดๆ แกที่หันมาเห็นก็ทรุดหวบลงเลยด้วยความกลัว ทีนี้ปากก็พร่ำแต่พูดว่า มันจะมาเอากูไปไป จนลุงรามอยู่ไม่สุข ต้องรีบพาแกไปหาพระแถวบ้าน แต่จนแล้วจนรอด เจ้าผีตัวดีก็ไม่ยอมออกไป ทั้งยังสำแดงเดชอาละวาด เข้าสิงไม่หยุดหย่อน เจ้าผีกะตัวปัญหา มีการแอบอ้างเท้าความไปว่าป้าท้อเมื่อชาติที่แล้วเคยอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกับมันมาก่อน มันตามหามานานแสนนาน แล้ววันนี้มันเจอแล้ว มันจะเอาป้าท้อไปอยู่ด้วย อาการของคนผีเข้าก็จะมีลักษณะอาการที่ต่างกันออกไป บ้างร้องไห้คำรามกรีดร้อง แต่ของป้าท้อแสดงออกมาในลักษณะอาการขึงขัง บึ้งตึง ตีอกชกหัว จนร่างกายแกบอบช้ำไปหมด เดือดร้อนผัวแกกับบรรดาญาติญาติต้องพากันกดจับแกไว้กับที่ พระประจำวัดนี้ท่านก็ทั้งพรมน้ำมนต์สวดคาถาใช้สารพัดวิธีต่างๆขับไล่ แต่ยิ่งกลับทำให้มันอาละวาดหนักขึ้น จากท่าทีบึ้งตึง เปลี่ยนเป็นกราดเกรี้ยว ดูถูก เสียงหัวเราะเย้ยหยันของผู้ชายดังออกมาจากปากของป้าท้อสนั่นไปทั่วศาลาวัด กูไม่กลัวหรอก เป็นแค่พระกระจอกจะมาไล่กู ด้วยจนปัญญา พระท่านเลยสุดจะทานทน ท่านเลยแนะนำให้ไปหาพระเกจิดังๆท่านอื่น ลุงรามเลยต้องพาร่างป้าท้อที่มีผีกะแฝงอยู่ย้ายไปยังอีกวัด แต่จนแล้วจนรอดก็อีรอบเอิม ยิ่งพระเก่งมากเท่าไหร่ มันยิ่งสำแดงเดชมากเท่านั้น ถ้อยคำท้าทายมากมายถูกพ่นออกมาไม่หยุดหย่อน จนวันนั้นวันทั้ง สุดท้ายลุงรามเลยจำใจต้องพาป้าท้อกลับบ้านมาก่อน พอมาถึงบ้านได้ มันก็ยอมออกแต่โดยดี แต่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆป้าท้อ ทั้งทำเสียงโครมคราม เสียงกระทืบเท้า และจะหนักข้อขึ้นเมื่อลุงรามมาอยู่ใกล้ๆแก เมื่อพึ่งพระไม่ได้ ลุงรามเลยเบนเข็มไปทางหมอผีแทน เช้าวันถัดมา ลุงรามพาป้าท้อเดินทางข้ามอำเภอ ไปหาหมอผีชื่อดังเจ้านี้
ตลอดทางป้าทอก็บ่นพึมพำแต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้จนทุกคนพากันขวัญผวาไปหมด จากร่างกายที่เคยเต็มอิ่ม ตอนนี้ป้าท้อผอมซูบทั้งๆที่ผ่านยังไม่ถึงสามวันด้วยซ้ำ มาถึงตาของหมอผี โดยปกติพวกที่เขามีวิชาอาคม มักจะมีสารพัดสิ่งของขลังไว้ใช้ รวมถึงหมอท่านนี้ด้วย เริ่มต้นด้วยงาช้างนำมาทิ่มแทงตามร่างกาย พอกระทบกับผิวหนังป้าทอเท่านั้น มันก็โผล่มาสิงอย่างกับนัดหมายกันไว้ ไม่มีแม้แต่เสียงร้องโหยหวน มีเพียงเสียงหัวเราะแหบห้าวกังวานแทน มันเริ่มท้าทายอาจารย์หมอท่านนี้ทันที ดังนั้นสารพัดของขลังจึงประโคมใส่ร่างป้าท้อไม่หยุด หากแต่ผลก็ยังเหมือนเดิม มันไม่ออกและไม่ยอมไปไหน เมื่อหมอผีเจ้าแรกปราบไม่ลง เจ้าที่สอง สาม และสี่จึงตามมา แต่ทุกครั้งผลลัพธ์ก็ออกมาแบบเดิม จนเจ้าสุดท้ายถึงกับเอ่ยออกมาว่า ตอนมีชีวิตอยู่มันคงมีวิชา ไอ้ผีกะตัวนี้มันถึงได้แก่กล้าขนาดนี้ ราวกับคำสรรเสริญเยินยอ มันตีอกชกมืออย่างพอใจ บอกว่าอย่าพยายามมาขัดขวางทางรักของมัน ยังไงซะ มันก็จะเอาป้าถอไปเป็นเมียมันเสียให้ได้ ลุงรามที่จนปัญญาเมื่อทำอะไรไม่ได้ เลยจำใจต้องพาป้าท้อและผีกะตัวนี้กลับบ้านอีกครั้ง พูดถึงยายสาที่รออยู่บ้าน หลังจากลูกชายพาสะใภ้แกหายไปเกือบทั้งวัน ก็นั่งคิดนอนคิดไม่ตก เลยมาหายายของเราที่บ้านขอคำแนะนำ ปรึกษา ซึ่งบ้านของเรานับถือศาสนาคริสต์กันหมด จึงลงเอยด้วยการแนะนำให้พาป้าท้อไปที่โบสถ์ที่ประกอบพิธีของศาสนาคริสต์ บ้านเรานับถือนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ เราเป็นคริสเตียนไม่ใช่คริสตัง ซึ่งนับถือนิกายคาทอลิก เช้าวันรุ่งขึ้น ยายสาเลยพาลุงรามและป้าถอเดินทางไปที่โบสถ์ใกล้บ้าน ซึ่งทางนั้นเองก็ได้รับการติดต่อมาแล้วว่า ยายสาจะพาสะใภ้มาเนื่องจากโดนผีเข้า พอไปถึงทุกคนไม่รอช้า พาป้าถอเข้าไปด้านในตรงแท่นพิธี จากนั้นศาสนาจารย์ คล้ายๆบาทหลวงแต่ไม่ใช่นะคะ ทั้งหลายท่านก็เริ่มทำการอธิษฐาน ปกติชาวคริสต์จะมีการอธิษฐานกันอยู่เนืองๆ ทั้งสารภาพบาป อ้อนวอนและต่างๆ นานา ก็คงจะคล้ายๆการสวดมนต์ของชาวพุทธ ซึ่งในครั้งนี้ศาสนาจารย์ทุกคนจึงพากันอธิษฐานช่วยป้าท้อในการขับไล่ผีกะอย่างเต็มที่ หลายๆ ท่านอาจจะงงว่ามันเกี่ยวกันยังไง เป็นวิธีช่วยแบบไหน เราขออธิบายแบบนี้นะคะ ในศาสนาคริสต์เราจะไม่มีการนับถือผี เพราะเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวิญญาณ เมื่อเรานับถือพระเจ้า ผีจึงไม่กล้ามายุ่งเกี่ยว หากแต่ยังขัดแย้ง เพราะเห็นในหนังฝรั่งก็ยังโดนผีเข้ากันโครมโครม แต่นั่นไม่ใช่ผีนะคะ สิ่งเหล่านั้นคือสาวกและซาตานค่ะ ดังนั้นการอธิษฐานขับไล่จึงเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะพึงกระทำในสถานการณ์แบบนี้ ของคาทอลิกเขาก็มีวิธีไล่ผีนะคะ เหมือนในหนังเรื่อง The Conjuring ค่ะ การอธิษฐานขับไล่เริ่มขึ้น และถูกแทรกด้วยเสียงร้องของป้าท้อ เสียงใหญ่แหบแผดร้องอย่างกับเจ็บปวด ร่างของป้าท้อดิ้นทุรนทุราย ปากก็บอกพอแล้วกลัวแล้วอย่างไม่หยุด ลุงรามที่ยืนดูอยู่ ก็พยายามจะเข้าไปช่วยเมีย แต่ยายสาก็รั้งลูกชายแกเอาไว้ บอกให้ทนถ้าอยากให้ป้าถอรอด ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ สุดท้ายผีกะตัวนี้มันเริ่มพ่ายแล้วก็ถอยออกไป ป้าท้อที่ได้สติก็พรั่งพรูน้ำตาออกมาไม่ขาดสาย ด้วยความศรัทธา แกเลยขอเปลี่ยนศาสนาแล้วหันเข้าหาพระเจ้าตั้งแต่วันนั้น จนมาทุกวันนี้ แกก็ไม่เคยโดนผีเข้าอีกเลย ปอลอ ที่ออกมาเล่าเราไม่ได้มีเจตนาหมิ่นศาสนาใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะแต่ละความเชื่อแต่ละศาสนาล้วนสอนให้คนเป็นคนดีกันทั้งสิ้นค่ะ บางครั้งคนนับถือศาสนาคริสต์ก็หันไปนับถือศาสนาพุทธ ในขณะที่ศาสนาพุทธก็ยังมีคนเบนมานับถือคริสต์ได้เช่นกัน จากเรื่องนี้เลยอยากให้มองว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังค่ะ เอาไว้กระทู้หน้าเราจะมาเล่าความฝันของแม่ ที่แม้แต่เราเป็นผู้ฟังยังกลัวจับใจ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้